นั่นนี่
นี่ครับมื้อนี้อยู่ที่ตลาดช่องเม็กครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปหาเลาะตลาดครับแป๊บหนึ่งซื้อของนะครับพี่น้อง หาเลาะเล่นหยอกแม่ค้าจักหน่อยครับ
เอาบกขัว
คั่วแล้วเรียบร้อยบ่แม่ค้า
ขัวแล้วเรียบร้อย
จ้าพร้อมกินเลย
ซิมได้บ่
ชิมได้
อันนี้หยังครับนี่
อันนี้เพิ่งย่างค่ะ
เพิ่งยาก
ห่อละ40 บาทจ้ะสามห่อ120
เอา20 บาท เอากินน้ำอยู่บ่
กินแหละเนาะ10 บาทก็กิน
ท่านกิน เอา
เบิดอยู่เพิ่นขายอยู่บ่10บาท
เอาถุง50ได้บ่
<laughs> แม่ค้าให้50ว่าซั่น
เอา 50ก็50โอ้แม่ค้านี่
อ๋อ
แม่ค้าคือใจดีแท้
แม่ค้าใจดีได้สาวเพิ่นบ่ขายเพิ่นว่า50เลยบ่เพิ่นว่า ซื้อบักบก
เอา 20บาทนั่นแหละครับ
ยายเพิ่นกินบ่อิ่มนะมันได้คน
อันนี้เอา 20
อ๋อเอา50ก็50ว่าซั่นบ่แถมแหน่บ่
แถมละจ้า
ขอหยอกจ้ะละ
แถมถุง
แถมถุงแล้วว่ะ
<laughs> แถมถุงกับยางรัด
แถมถุงแถมถุงนำอีกเด้อไปใส่เปียกมันน่ะ
จ้า
ถุงก็แถมเอา
แถม ขอบคุณค่ะ
อ้าวได้แล้ว
ให้พอดีแม่จักสาวนี่
จ้า
อิหยังสามอย่างร้อย
นี่เด้นี่ สามอย่างร้อยเพิ่นบ่ เอาบ่ พี่เอาบ่พี่
อ๋ออยากได้ก็เอา
เอาบวยจังหน่อย อันนี้ก็สามอย่างร้อยซะบ่นี่
แม่นครับแม่นหมด แม่นแดงนี่เลยเรื่องเลย ตัวไหนบ่แม่นสิว่าบ่แม่นหรอกผิดเลย
นี่ภาษา เอาขามป้อมดอง เอานี่บ่
แล้วแต่
เห็นอยู่บ่บักขามป้อม
อุ้ย
มีแต่แบบดอง
มีแต่แบบร้องใช่ไหม
มันว่ามันเบิดยามมันล่ะเพิ่นว่า
เบิดงามแล้ว
เอานี่บ่
เออเอา
เอาอย่างนี้บ่นี่ เอาจังซี่บ่
เดี๋ยวจะบาทนี่
คือใหญ่แท้ เอาอยู่บ่ คือเธอจังได๋
คือกันบ่3ถุงร้อย
แม่นเบิดนี่ เอาจังซี่ซะบ่ เอาจังซี่บ่ไปให้บัก
ใจดีนะแม่ค้า
ผักแมวเลยจ้ะเด้อ
อันนี้เขาเอิ้น
ผักแมวบาลาแมวบาลาหวานจ้ะไปพัดไปต้มจืดอ้ายถุงละ50 บาทซื้อซอยน้องนี่
เอาใหม่ก็มี
โอ้โฮ
จ้า
ผมบ่เคยกินผมย้านมันเบื่อ
โอ้ยอ้ายแซ่บได้เอาไปดองมึงที่ละจ้าน้องขายมานี่สิพ่อ20 ปีแล้วบ่ทันมีไผเบื่ออยู่
ของเบื่อ
มันกินเป็นอยู่บ่ครับ
กินเป็นอ้ายหวานหวานไปพัดไปต้มจืด
ถ้ากินสดก็ได้อ้าย มันหวาน
คือบักแตง
ลองกัดดูที่หลังมันจะขมบ่
ใหม่
ผมบ่เคยกิน
ถุงละ50 บาท
เอาหน่อไม้เอาเฮ็ดกระด้างไป
เอาไปลองเบิ่งอ้ายมาเที่ยวหน้าสิซื้ออีกเขาบ่ลองบ่ฮู้
แต่ก็ไปลองมึงยัก20บาทก็ได้เขาบ่อยากลองหลาย
เออต้องลองเบิ่งก่อน
ไปลองซิมเบิ่ง
เอาบ่
จะติดใจ
อืมมันบ่เคยกินนั่นนะครับเดี๋ยว
ซื้อได้ที่ไหนเนาะมันคือแซ่บแต่ว่าเด้อน่ะ
ของกินเนี่ยอะไร
ผัดใส่หมูใส่ไข่ก็ได้
เดี๋ยวถ้ากลับมาเดี๋ยวถ้าไอ้นี่เดี๋ยวจะมาแวะซื้อเอาเมือครับ
จ้าจ้าผัดใส่หมูใส่ไข่ก็ได้ต้มจืดก็แซ่บ
ครับผม
แซ่บก็ต้มมะระโค
ปลาแก้วแห้งปลาขาวแห้งด้วยจ้าเส้นก๋วยจั๊บยวนจ้า
เพราะว่าอายสีบาทอายโอ้ยเราไปอายงามงามเลยอายถุงละ50
เส้นเผือก็มีจ้า
บาทนี่ โอ้ย
เอ้าไสล่ะ เขาย่างไปทางใดล่ะบัดนี้ เนี่ยคือสิเมือไวแท้กำลังสิเลาะม่วนๆอยู่โอ๊ย
พ่อจะขายน้ำบ่พ่อ